สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เนยFoodนะคะ วันนี้ค่ะแม่เนยก็จะชวนเพื่อนๆทำข้าวเหนียวแก้วอัญชันค่ะทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ สูตรนี้ค่ะข้าวเหนียวของเราจะมีความนุ่มแล้วก็หอมหวานมันค่ะ สามารถทำกินทำขายได้เลยนะคะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวแม่เนยก็จะมาทำการต้มน้ำอัญชันก่อนค่ะ เราจะใช้น้ำเปล่าอยู่ที่ 1,000 ml แล้วก็ดอกอัญชันชนิดแห้ง 8 กรัมค่ะ แล้วก็จะต้มให้ได้สีน้ำอัญชันแบบนี้นะคะ พอได้สีเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะพักน้ำอัญชันของเราให้อุ่นก่อนค่ะ และอีกส่วนคือจะเป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะคะ เราใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงู 500 กรัม ทำการล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ล้างจนกว่านะคะข้าวเหนียวของเราจะมีน้ำใสค่ะ เราก็จะขัดถูข้าวเหนียวของเรานะคะ เบาๆด้วยค่ะ อย่าขัดแรงจนเกินไปจะทำให้ข้าวเหนียวของเราหักง่ายค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำน้ำอัญชันค่ะ มากรองใส่แบบนี้นะคะ แล้วก็แช่ทิ้งไว้นะคะ ประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงค่ะ น้ำอัญชันเราก็จะรอให้อุ่นหรือว่าเย็นก่อนนะคะ แล้วก็พักทิ้งไว้ 3-4 ชั่วโมงค่ะ พอเราแช่ข้าวเหนียวของเรานะคะ ได้ที่แล้วเราก็นำมากรองด้วยกระชอนค่ะ กรองเอาน้ำออกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาข้าวเหนียวของเราค่ะ ลงไปนึ่งได้ค่ะ จากนั้นเราก็นำข้าวเหนียวของเรานะคะ มาเทใส่ผ้าขาวบางแบบนี้ค่ะ เราก็จะรองผ้าขาวบางไว้ จากนั้นเราก็นำข้าวเหนียวของเราค่ะ ลงไปนึ่งได้เลยค่ะ แล้วก็จะปิดผ้าขาวบางแบบนี้นะคะ เราก็จะนึ่งประมาณ 20-25 นาทีค่ะ จนกว่าข้าวเหนียวของเราสุกนะคะ ในช่วงเวลาที่เรารอข้าวเหนียวสุก เราก็จะมาทำน้ำกะทิค่ะ เราใช้หัวกะทิ 480 ml น้ำตาลทราย 320 กรัม เกลือป่น 5 กรัม คนให้เกลือแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ละลายให้หมดค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูข้าวเหนียวของเรานะคะ ตอนนี้ข้าวเหนียวของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำข้าวเหนียวของเราค่ะ ไปมูนก่อนนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ สุกเรียบร้อยแล้ว นำข้าวเหนียวของเรามาใส่ในกระทะไว้ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำกะทิที่เราผสมกับน้ำตาลกับเกลือนะคะ เทลงไปได้เลย เดี๋ยวเราก็จะพักให้ตัวข้าวเหนียวของเรานะคะ ดูดซึมน้ำกะทิประมาณสัก 10 นาทีค่ะ อันนี้เราก็จะพักไว้ก่อนนะคะ ประมาณสัก 10 นาที เดี๋ยวค่อยนำไปกวนนะคะ เราก็จะมีส่วนผสมอีกตัวหนึ่งคือจะเป็นน้ำอัญชันค่ะ อยู่ที่ 150 ml เราก็จะผสมน้ำมะนาวลงไปประมาณ 1 ซี่นะคะ เราก็จะเติมกลิ่นมะลิลงไปค่ะ ครึ่งช้อนชาค่ะ เพิ่มความหอมให้ตัวข้าวเหนียวแก้วของเราค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำข้าวเหนียวแก้วของเรานะคะ มาตั้งไฟ กวนจนกว่าข้าวเหนียวของเรานะคะ แห้งดีค่ะ เราจะกวนไฟกลางไปทางอ่อนนะคะ กวนไปเรื่อยๆค่ะ เรากวนได้ลักษณะแบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำอัญชันลงไปค่ะ 150 ml นะคะ ใส่ลงไปแล้วก็กวนต่อไปเรื่อยๆจนกว่าข้าวเหนียวของเรานะคะ มีความแห้งกว่านี้ค่ะ ค่ะข้าวเหนียวแก้วของเรามีความแห้งประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ยกลงจากเตาได้เลยนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำข้าวเหนียวแก้วของเรานะคะ มาตักใส่พิมพ์ไว้ค่ะ หรือว่าเราจะใส่ถาดก็ได้นะคะ ตามชอบแล้วก็ตามสะดวกเลยค่ะ แล้วก็จะตักให้เต็มพิมพ์นิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำงาขาว 2-3 ช้อนโต๊ะมาคั่วให้เหลืองแล้วก็หอมค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะโรยด้วยงาขาวที่เราคั่วไว้นะคะ ตกแต่งหน้าให้สวยงามค่ะ ใครชอบงาเยอะก็ใส่เยอะนะคะ ตามชอบเลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะข้าวเหนียวแก้วอัญชันค่ะทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ สูตรนี้ค่ะข้าวเหนียวของเราจะมีความนุ่มแล้วก็หอมหวานมันอร่อยมากๆเลยค่ะ สามารถทำกินทำขายได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องแม่เนยฟู้ดด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ